เบิ่งหลังนี่ครับ พี่โสบ่พี่น้อง สิได้ผลบ่ ชึบเอา ติดตัวหนึ่งครับ กบใหญ่ครับผมพี่น้อง โอ้โหกบใหญ่ครับ ปูมาตาใส่นี่ เอาไปใส่เบ็ดครับ น้ำแห้งครับพี่น้อง โอ้ตัวตัวหนึ่งครับผม ถือเสือนี่พี่น้องนี่ นี่โอ้โหมา สวัสดีครับผม บ่าวระครับ พี่น้องมาหากินหายาครับผม มาหาใส่หลอบ กบครับ หาเบิ่งไม้ไปแล้วครับพี่น้อง มันมีบวกหนึ่งอยู่นี่ครับ ครับเป็นบวก บวกน้ำครับ แต่ว่าม้วนอื่นมันแห้งเบิดแล้วพี่น้อง สิลองใส่เบิ่งครับจากหลัง ตึกคือบ่พี่น้องเอ้ย นี่น้ำมันแห้งเบิดแล้วครับ เราจะลองเบิ่งนี่ครับหลังแรก แรกอยู่ในโคกในดอนครับ นี่เป็นลอบซิ่งครับ ใส่บะไลเลยพี่น้องเอามาหาหลังครับ หาหลังเขียนๆเลย หาหลังเขียนๆแล้วก็เนื้อผมใส่ปลาเข็งครับ ลูกปลาเข็งให้มันแลนอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวชมครับ ลองเบิ่งครับผมขามันหมานครับ เหยื่อไปในนี่ได้พี่น้อง ใส่หลังละสามตัวครับพอได้เอื้อนเสียง เอิ้งว่ามันสิเข้าไปบ่ ไม่เสียบน้ำครับ เสียบกันมันดีออกครับผม เฮ็ดคล้ายๆปลาขวานนะครับ เดี๋ยวน้องก็สิหาหญ้ามาปิด มาโปกไปครับหญ้าก็ดึงเอาข้างๆนี่ครับผม ละเอาหญ้าม้วนนี่แหละครับ พี่น้อง สวยงามเลย ก็สิปก ในการแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเอาสีอีกหน่อยก่อน ละ ช็อตเด็ดครับผม ครับขออนุญาตใส่ก่อนครับ เรียบร้อยครับผม เอาไว้น้ำ ข้างป่าเขานี่แหละครับน้ำมันเริ่มคอนแล้วพี่น้องเลย ชมครับว่ามัน มันบ่ครับอื่นเศร้าครับ รอบ ทั้งเบิดหาหลังครับผม ไปออกเมื่อพี่น้องค่ำ พบพอกันตอนเช้าครับผมพี่น้องมาแบบสายเลยวันนี้ มาเบิ่งหลังแรกครับ มีตัวบ่ ยังอยู่ครับผมยังป่าครับ บ่ถือนะครับหลังแรก เบิ่งหลังกันต่อไปครับ ป่ายังอยู่พี่น้องแสดงว่าบ่มีกบครับมันอยู่ต้นโขกพวก แดดออกแล้วครับ เบื้องหลังนี่พี่น้อง หารุ่นครับ อ้าวปลาออกแล้ว หลังนี้ก็บ่เข่าครับผม นี่กับปูเข่าตัวหนึ่ง โอ้ เอา มีอีปูเขาครับ แต่ปลาบ่เข้าพี่น้องเอ้ย คือบ่น้อบัดนี้ แสดงว่าแถวนี้มันบ่มีกบครับ อยู่เทิงโคกโพดพี่น้อง ลุ้นกันยาวๆครับ เด็กน่าลุ้นคือกันครับ บวกน้อยๆแถวโคกนี่น่าจะมีครับแต่ว่าบ่มีโตพี่น้อง มีแต้มให้พี่น้องเบิ่งบ่ครับ เบิ่งหลังนี้ครับ บ่ดิ้นบ่ดาว บ่โอะบ่แอะเลย เงียบกิ๊บ บ่มีหยังพี่น้อง ปลาก็หาย โอ้มันบูออกครับ ฝาทะลุเลยครับผม โอ้โห โอ้ น่าจะกบบูออกแล้วครับนี่ โอ้เสียดายครับเสียดาย เพราะว่ามีห้อยกบ นี่ครับมีห้อยมันอยู่นะครับ ในอีกให้ลุ้นกันครับผม เบิ่งหลังนี่ครับ มีโตบ่พี่น้อง สิได้ผลบ่ ชิวเอ้า ได้ตัวหนึ่งครับ กบใหญ่ครับผมพี่น้อง โอ้โหกบใหญ่ครับ พี่พี่น้องโอ้โหตัวหนึ่งครับ หมานหมานครับผม การเลยครับ ปนหนึ่งแล้ว นี่พี่น้อง หมานครับมันหมาน แต้มแรกครับ มาเบิ่งตัวนี้ครับ อันนี้เป็นจังได โอ้มีแตะกระปูเข้ามาครับ ปลายังอยู่คือเก่าอยู่พี่น้อง อีปูครับ รุ่นพอดีใส่เบ็ดได้พี่น้อง ไปเหลือหลังสุดท้ายครับ เอ้า ผมนึกว่ามีหาหลัง มันมีหก หกหลังครับ โอ้ตัวนี้น้ำแห้ง เอ้าอีปูไตออกมาเสย ปูมาตาใส่นี่ เอาไปใส่เบ็ดครับ น้ำแห้งครับพี่น้อง โอ้ตัวตัวหนึ่งครับผม ถือเสือนี่พี่น้องนี่ นี่โอ้โหหมันหมันครับ ไอ้ปูไปนำครับ ปูไปใส่เบ็ดพี่น้อง นี่ ไปสองแต้มครับ หกคันหกคัน โอ้มันอยู่น้ำปลาเขาครับผม หมูแล้ว กบอยู่น้ำปลาเขาครับ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเปิดอยู่บ้านครับผม เอาละครับผมมาเบิ่งผลงานนะครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้ ได้ยิปูน้ำครับ หลังนี้เหลือปลาตัวหนึ่งครับผม เก็บไว้ครับผมไปใส่เบ็ด ส่วนหลังนี้มันทะลุออกนะครับ ทะลุออก กบบูออกครับ บ่ได้ผลเลย นี่ครับ ตัวนี้มัน นี่พี่น้อง ครับ เปิดใส่กระสังเลยครับ โอ้กินกับปูจนปังๆเลย จับยากเสียละ เข้าไปหรอปะ เอาแล้วครับ ตัวแรกครับผม เอฟ ตัวสองครับผมนี่ รุ่นเดียวกันเลยครับมีแต่กบใหญ่พี่น้อง น่ารุ่นครับแบบนี้ตกไปหาใส่อีกแล้วครับเออหยุดหยุดหยุดโอ้โหออกมา นี่ตัวนี้ใหญ่ครับใหญ่แห้ง ท้องมีแต่ปลาเข็งครับ สองแต้มครับ เหยื่อปลาเข็งหน่อยครับผมพี่น้องก็ถือว่าโอเคครับ ตัวนี้เลยอีปูน้ำ ใส่เบ็ด ถือว่าโอเคครับสำหรับการใส่รอบ หกหลังครับหลังหนึ่งมันบูออกพี่น้อง เหยื่อปลาเข็งหน่อยก็ถือว่าโอเค ใส่สองตัวนี่ครับพอที่กินแล้วครับผมเบาหลาย ใส่กระสั่งไว้ครับ นี่แหละครับคลิป หากบครับผม จะหน่อยก็หาใส่เบ็ดแล้วครับใส่เบ็ดกบดีกว่าลงหอยลงหอง ฝากติดตามครับช่อง บ่าวระครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวหาหมอง ใส่ดีๆครับ ตัวนี้ต้องเอาไปซ้อมครับมันบ่ได้แล้ว ขอบคุณเข้ามารับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ